กราบคุณดูที่มาบรรดาพ่อแม่ฉากนี้ตอแหล ออกแล้ว
มาเร็ว
ทำไมพี่
ๆเรียกแม่แม่ไงมาเร็วๆดูนางตอแหลกันเร็ว
ตอแหลเหรอ กราบคุณดูที่มาบรรดาพ่อแม่ฉากนี้ตอแหลออกแล้ว
เร็วนะจ๊ะ
เลี้ยวแรงไม่หย่อนไม่ผ่อนไม่แปลว่าเล่นกันแบบคล่องแคล่วไม่เขิน
เร็วดีวะ
เข้าเรื่องกำหนดบทงานโกงนี้และต้องมีชิ้นดีชิ้นเด่น อย่าเพิ่งหนีหายไปเดี๋ยวจะร้ายให้เห็นแล้วฉากนี้แล้วเป็นไตเติ้ล
ว่าไงจ๊ะ
แม่แม่ที่มาและบอกอีนางคนนี้ แม่แม่ที่มาและบอกอีนางคนนี้ตอนแรกไม่มีใครเกิน
แม่แม่ที่มาเหรอ อุ้ยตายแล้วไปด้วย
ขอบคุณค่ะ พี่ ไม่ให้รางวัลแล้วร้องสักหน่อย
เอาสักหน่อยเนาะ
เอาสักหน่อยจ้ะ
ฉันสดใส ในวัยสาว
กลอนใหม่ด้วยกลอนใหม่
ช่างสวยจริงเราน่ารัก
ทำไมพี่
แต่งตัวอินเท
ว่าไง
ใครเห็นก็ทักเพราะความน่ารักสรวย ช่างเลิศล้ำงามจังเลย
เดี๋ยว
เกิดมายังไม่เคยโดน
โดนอะไร ร้องก่ รวยลง
เกิดมาฉันยังไม่เคยโดนใคร
อ๋อ
แหม
ใจหายหมดเลย
ดูพี่คนนั้นสิเก่งเลยเก่ง นึกว่าเราจะโดนไอ้นั่นเก่งเลย
ร้องสวัสดเสียวเลย พี่
ว่าไงจ๊ะ
ฉันเองน่ะมีชื่ออยู่แล้วว่ากระท้อน
อุ้ยใช่แล้วเหรอมีชื่อว่ากระถิน
พี่กระถิน พี่รู้หรือเปล่าในซ่องเนี่ยซ่องโจรเนี่ย
ฮะฉันไม่เคยอยู่ในซ่องโจรฉันอยู่ในซ่อง
เราอยู่ในซ่องพี่ในเรื่องนี้
เหรอ
พี่อยู่ในซ่อง
ฉันอยากอยู่ซ่องอื่นมากกว่าฉันไม่เลิกอยู่ซ่องโจรเลย
พี่จ๋า มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าพี่เลิงชัยฉันแอบชอบ
อุ๊ยตายแล้วแหม เธอแอบชอบเหรอฉันก็มีเหมือนกันคนในดวงใจของฉัน
ชอบใคร ไม่ใช่แอบชอบพี่เลิงชัยของฉันนะพี่
อุ้ยฉันไม่ชอบหรอกฉันน่ะชอบแก่ๆอุ้ย
แก่ ใครอะ
เอานานดีฉันชอบ
อะไรนั้น
เอาอกเอาใจไง
อ๋อใจหายหมดเลย
แหมฉันชอบก็พ่อไง
เขียวเสวยน่ะเหรอ
พ่อเขียวตะเหวย
ดูสิเนี่ย
นั่นแหละแม่เขาว่าไม่ค่อยเอาหรอกแต่ฉันไม่ชอบ
พี่ชอบเหรอ
เออ
พี่ ฉันพูดตรงๆนะฉันเป็นผู้หญิงยุคใหม่ฉันมัวไม่รีรอมัวให้ผู้ชายมาบอกรัก มันหมดสมัยไปแล้ว
นั่นน่ะสิเอาอย่างนี้ละกันนะ
เอาไงดีพี่
ไปเลยบุกถึงที่
งั้นเราไปกันนะพี่นะ
ไป
ใจเอ่ยใจไม่รู้ทำไม มันอ่อน ยามที่ว่ายังอ่อนอาวรณ์วันผวา โอ้รักมันยิ่งใหญ่ ถามใจใจตอบว่า รักรักแต่พี่ยามไม่ธรรมดาเลยน่าดู อายอายอายแอบรักยอดชายยอดชู ในใจผมโชมตู หวังคู่อยู่เคียงคอแต่ยังหวั่นว่าสายตาเขาจะไม่มองขอให้รักเราสมปองแต่เราไม่ลองก็ไม่รู้
ไปกันดีกว่าน้องไปหาผู้ชายกันดีกว่าแม่
ไปกับพี่
ไปกันแล้ว เราออกมากันนี้เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าตัวไหนนางเอก สวยสูสีกันเลย
ดาสาว ขององค์กษัตริย์ มีมารยาททุกอย่าง มีนางสนม กำนันนา
ถวายบังคมเพคะ
คอยแทง สุขสม เรารักศักดิ์ศรีของความเป็นสาวมีให้ เป็นข่าวสังคม
10 นิ้ว ขอกราบแม่พ่อ แม่ มา กันตั้งเป็นกลุ่มๆกินข้าวกันแล้วหรือยั
นี่
ง ฮะ
พี่ร้องแบบนี้นะพี่ไม่ต้องร้องซะดีกว่าไหม
ทำไม
พี่ร้องแบบนี้เหมือนพี่พูดเลย
ก็อยากจะร้องด้วยอยากจะคุยกับแม่เขาด้วยแม่นับถือคนที่นี่จริงๆเลยขนาดร้อนแม่ยังมานั่งตากแดดดูขอบคุณนะคะแม่ไม่มีอะไรจะตอบแทนแม่นอกจาก319ไม่ได้
พี่
อะไรไม่ได้บอกหวยนะอย่าไปซื้อนะแม่แต่อย่าลืมโต๊ดด้วย
ไหนออกมาแล้วลองร้องให้เขาฟังสิ
ฮะ ลืมไปแล้วว่าจะร้องกลอนอะไร
อ้าวทำไมพี่ลืมนะเนี่ย
ปีนี้หนูโต เป็นสาว รูปร่างแก้วแววน่ารัก จะไปทางไหน แหม หนุ่มก็ทัก ฉันมีสุขนักสุขจริง ปีนี้เป็นสาว เต็มตัว แม่อยากมีผัว
หญิงเองก็มีนามอยู่แล้ว
ถวายบังคมเพคะ
พี่นามว่าราชินี พี่มีชื่อว่าอะไรกันจ้า
หม่อมฉันมีนามว่าบัวตองเพคะ
หญิงนี่เป็นลูกของเสด็จพ่อฟ้าด้านทุกวันนี้หญิงเองน่ามีความสุขทุกอย่างนะเพคะแต่ว่าวันนี้อากาศก็ร้อนเสียเหลือเกินหญิงน่ารู้สึกร้อนใจแปลกๆยังไงก็ไม่รู้จะทำยังไงให้คลายร้อนได้ละจ้าพี่จ๋า
แหม องค์หญิงถ้าเกิดอากาศร้อนๆอย่างนี้นะมีวิธีเดียวที่เราจะคลายร้อนไปคะ
มีวิธีเดียว
เราก็ต้องไปเล่นน้ำกันไปอาบน้ำให้สบายใจไงล่ะไปคะ
ใช่จ้ะพี่เอางี้จะดีกว่าถ้างั้นวันนี้นะพี่นะพาหญิงไปเล่นน้ำให้สบายใจแล้วค่อยกลับมานะเพคะ
เดี๋ยวหม่อมฉันจะพาไปเล่นน้ำตกอุ้ยหลังท้ายวังเนี่ยท้ายอุทยานของเราน้ำตกใสไหลเย็นไปคะหม่อมฉันแอบไปเล่นกับพวกทหารประจำ
โอ้ ชีวิต ใคร น้อง ลิขิตไว้ เป็นสาวเปล่าเปลี่ยวดวงใจ ใคร รู้ ว่าสู้ เดียวดาย ตอนผู้รู้ชาตินี้คงเศร้า
ขอบคุณนะแม่นะ
เศร้าน่าดู
ให้แม่ถูกหวยรางวัลที่2นะ
ไรผู้ อยู่เคียง
แม่ให้รางวัลกับพวกลิเก อย่าลืมพวกปี่พาทย์เขาบ้างนะแม่นะ
ไปกันเถอะจ้ะพี่
3 คนนี้ไม่ใช่ใครเลยผัวหนูทั้งนั้น หากินกันทั้งคณะ
เร็วๆครับพี่เดี๋ยวไม่ทัน
ก็ไปสิเร็วๆว้าย ตายแล
พ่อ
้ว
นี่มันกระท้อนกับได้หนานี่นะ
อะไร
เด้
น้อยหนาอะไรเรา
อีกระถิน
ฉันเห็น
มึงมาทำไมเนี่ย
ว่าไงครับพ่อ
มึงมาขวางทางทำไมเนี่ย
อ้าว ก็อยากจะเจอหน้าพ่อไม่ได้เจอหลายวันแล้วอ่ะ
โอ้โหอยากจะเดินหน้ากู
ใช่
แหมอีกระถินแหมวันนี้มึงแต่งหน้าจัดนะเนี่ย
<laughs> สวยใช่ไหมล่ะ
จัดว่าเฮีย
พ่อทำไมพูดเหี้ยๆแบบนี้ล่ะ
โอ้โห นี่แหม มึงมาขวาง
ทำไมล่ะพ่อ
มึงอยากเจอกูมีอะไร
อ้าวหนูก็อยากจะแบบว่ามาคอยบีบนวดให้พ่อไง
อ๋อนี่มึงจะมาคอยบีบนวดกู
ใช่
มาคนเดียวเหรอ
หนูเหรอมากับเพื่อน
นี่มึงอยากเข้ามาใกล้กูนะมึง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเมียกูหึง
อุ้ย ให้มันถึงไปเถอะ
อ่ะ
แก่ๆแล้วปล่อยมันไปเถอะ
โอ้โห แล้วมึงจะว่าเมียกูแข่งอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ๋อฉันได้ยังสาวยังเด็กอยู่ใหญ่กว่าด้วย
ไปไปไปกูไม่ได้คิดอะไรกับมึงเลยกระถินไป
เมียพ่ออ่ะมันไม่เอาพ่อหรอก
กูก็ไม่เอามึงไปไปมึงจะไปไหนก็ไป
พี่กระถิน แล้วทำไมล่ะพ่อ พ่ออ่ะ
อีนี่สู้มือไปไป ไอ้เรื่องไทย
พี่
นี่
อ๋อ
เดี๋ยวพ่อเคลียร์
นี่เดี๋ยวมึงดูกูนะ
จะทำยังไงล่ะ
นี่
นี่
แม่ไม่อยู่ใช่ไหม
ฉันก็ต้องยุ่งสิ
เดี๋ยวพี่ทำให้ฉันดูตัวอย่างนะ ฉันจะได้จำพี่นะ
นี่อีกเห็น
ว่าไงจะพ่อ
อย่าว่าอย่างนี้นี่เมียกูไม่อยู่โอกาสดีกูเหมือนกันสวยเหมือนกันนี่หนูมึงอ่ะ
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา
อะ อันนี้ทำอะไร
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอรู้จักอาบา จะทำยังไงดี ให้กับตา ตะโกนต้องลองหา
นี่กูมีเมียแล้วนะไอ้กระถิน
อยากแต่งงานกับเธอ
ออกไป เอาเลยพี่ กระถิน ออกไป จะออกไม่ออก
ทำไมพี่อ่ะ
อายเขาพ่อ
ออกไปเดี๋ยวเมียกูเห็น
ทำไมล่ะพ่อ
กูไม่ชอบมึง
เอานะ ครั้งเดียวแม่ไม่รู้หรอก
กูไม่ชอบไปไปไป อะไรใครมึงไปจัดการสิวะ
ดูสินะ
ทำไมอะพี่
พ่อไม่สนใจกูเลยอ่ะ
นี่ กระโถนมาขวางหน้าพี่ทำไมเนี่ยฮะ
นี่พูดให้มันดีๆสิฉันน่ะชื่อกระถินไม่ใช่กระโถน
กระถินกับกระท้อน วันนี้แต่งเนื้อแต่งตัวสวยเลยไปไหนกัน
กระโถน
พี่เลิงชัย
ฮะ
ตอนเนี้ยกระท้อนน่ะโตเป็นสาวแล้วพี่ว่ากระท้อนพอจะมีแฟนหรือยังจ๊ะพี่
ตอนนี้กระท้อนน้องสาวพี่เริ่มโตเป็นสาวถ้าหากว่าใครชอบใครก็พอจะมีแฟนได้แล้วเอาแบบนี้วันนี้พี่ไม่มีธุระจะคุยพี่รีบมากเลยพี่จะไปเที่ยวซ่องอื่นเบื่อแล้วซ่องนี้
ตายแล้ว
มีแต่คนเดิมๆทั้งนั้นเลย
พูดสิ
ต้องเนี้ยแซ่บนะจะบอกให้
แซ่บยังไงพี่
ฉันน่ะมีพริกทุกเม็ด
นี่พ่อเห็นแบบนี้นะนี่
ทำไมล่ะพ่อ
เห็นกระท้อนแบบนี้นะ
อ๋อ
เป็นผู้หญิงเนื้อนมไข่นะพ่อ
แน่นอน
มีเนื้อ มีนม มีไข่ด้วย
อันนั้นน่ะไม่ต้องพูดก็ได้แม่เขารู้
นี่ตกลงยังไม่ได้ผ่าใช่ไหม
ยังไม่ได้ผ่าเลย
พี่นี่ตอนแรกมาปรึกษาบอกอยากจะผ่าตัดแปลงเพศเก็บเงินได้100,000ผ่าตัดได้ยังเราก็บอกว่าเฮ้ยถ้าไปยันฮีนี่เสีย
พูดดีๆพูดดีๆนะพี่เขามองอยู่เขากำลังจ้องฉันอยู่นะพูดให้มันดีๆนะ
ถ้าไปโรงพยาบาล ถ้าไปโรงพยาบาลเสียเงินต้อง100,000 200,000ให้ใช้วิธีฉันนี่ประหยัดดี
วิธียังไงหรอ
เอายางวงรัดไว้เดี๋ยว7 วันหลุดไปเอง
มันจะหลุดง่ายได้ขนาดนั้นเลยไงได้บ้าง
ไม่เชื่อนี่กระท้อนก็เคยทำ
กระท้อนทำไปแล้วเห
หลุดไปแล้ว
ไม่ใช่จ้ะ
รอ
พี่เลิงชัย
ว่าไง
ฉันมีอะไรจะบอกจ้ะ
มีเรื่องอะไร
พี่เลิงชัย จับสิ
ฮะ
จับสิ
จับเหรอ ไม่อ่ะ
ไม่ปฏิเสธด้วยจับสิจับสิจับสิ หุ่นอย่างนี้พี่ไม่สน
พ่อ อะไรเนี่ย
จับสิไม่ต้องออมมือ อุตส่าห์เพ้อจับสิ
ไม่อยากมองไม่ชอบ
ไม่ยอม พี่ก็กลัวรับรองตัวจะ อยู่นิ่งนี้อยู่ได้ มีปัญหา เด้งดีเด้งเด้งดี
บอกให้หยุด ไม่หยุดไม่หยุด
อย่างเงี้ยเด้งดีนะคะ
พี่บอกให้หยุดไปหยุดใช่ไหม
พี่หลังชัย
พี่บอกแล้วไง
ตบฉันนะพี่
ไม่เจ็บตบยังไงเราก็ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ต้องสู้มือ
อากาศมันร้อนคนอารมณ์เสียอยากจะไปเที่ยวข้างนอก
สงสัย แต่ถอนมันขี้สงสัยผิวเนื้อนมไข่ผัวใครกันเล่า อะไรเป็นว่าน่ารักไหนเราเอ่ยปากรักรักหรือเปล่า รักกระท้อน
รับไว้รับไว้สุดยอด
ให้พี่ไหม
พ่อ ไม่รับแล้ว
แล้วทำไมไม่รักฉันล่ะ
มึงล่วงไปตอนไหนล่ะ
ฉันล่วงไปดีไม่โดนทางมะพร้าวเนี่ย
เอาเหรอ
พอดีว่าพ่อเขียวเสวยก็อีกก็
ดูสิเนี่ยนี่
ว้ายเลือดไหลเลย
นี่เจ็บหรือเปล่าถ้าเจ็บก็ไปได้แล้วพี่จะไปธุระ
พี่ เจ็บปะสิ ยังไงก็ไม่ให้ไปฉันรักพี่จริงๆนะ
เอาเลยเอาเลย
พี่บอกแล้วไง พี่รักเธอเสมือนน้องสาวเท่านั้น เราเห็นกันมาแต่เล็กแต่น้อย
พ่อรักหนูแบบไหนอ่ะ
และเธอทำกิริยาแบบนี้ลูกข้างในอายถึงนั่นคนในซ่องโจรของเราต้องมากมาย
ก็ฉันรักพี่ฉันเปิดเผย
ใช่
โอ้ว่าพี่ชายเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ย
เป็นอะไรพี่
ก็มึงร้องโอ้ยโอ้ยอ่ะกูก็เลยโอ้ย
โอ้ว่าพี่ชายเอ้ยพอหนุ่มหน้ามนต์จะหนีน้องไปหนใจน้องมาประสบ
เออ
พบพักนึกรักที่แล้วละหนา พอแก้วตาพอหน้านวลใหญ่น้องอยากใกล้ชิดสนิทลงเย้าน้องอยากจะเข้าไปอยู่ใกล้ๆพี่
ไม่อยากคุย
อยากให้พี่รับรัก
พ่อจ๋า ยอมหนูเถอะ
เก่งให้ พี่ ไม่รับรักเลยเหรอ
ยังไงก็ไม่อยากคุยถอยไปดีกว่า
ข้อสำคัญอีตอนเข้ามุ้ง
ตอนเข้ามงเลยนะจ๊ะพ่อ ก็เข้าไปเล่นจำจี้ไงพ่อ
ข้อสำคัญอีตอนเข้ามุ้งพี่จ๋าอย่านุ่งกางเกงใน กลางคืนขอร้องกัน กลางวันแล้วก็นุ่งได้
เออ
กลางคืนขอร้องกัน กลางวันแล้วก็นุ่งได้ถ้าแม้ไม่ยอมนะพ่อยอดชาย
อ๋อยังไงคะ
จะทำไม
ตะวันรัวปั้มเลย
จะปั้มเหรอพ่อ จัดการเร็ว
อะไรได้ส่งมาใหม่เว้ย อย่าอยู่นะครับ
อารมณ์ไทยส่งมาเลย
เก้าอี้ไม่สมประกอบมึงก็เล่นทำไมเล่า อันเนี้ยไม่ต้องเล่น
เป็นไงบ้าง
พ่อ แกจะเอาเงินประกันค่าไง
ไอ้หนู โอ้โห
ใจหายเลยพ่อ เกือบเลยเกือบเลย
ลืมไงว่าเป็นเก้าอี้แบบเนี้ย
เดี๋ยวก่อน
นี่
กระชอนถอยไปพ่อหนีเร็วไปไป โอ้ เฮ้ย